สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 10 เดือน 6 ปี 2025 แจกฟรีค่ะ ช่องทางการรับคำอธิบายใต้คลิป วันนี้โค้ดอั่งเปาหรือ keyword ที่เอามาแจกคือคำว่ากล้อง กล้องที่เป็นกล้องถ่ายรูป กล้องมือถืออะไรเงี้ย กล้องนั่นแหละ กล้องเขียนอย่างนั้นแหละ พี่บอกเวลาไปยังเหรอ <laughs> แล้วเข้าไปเป็นหวัดอยู่ยังไม่หายก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพนิดนึงนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็หลายคนเป็นหวัดเยอะมาก รวมถึงตัวเราด้วย ก็รักษาสุขภาพค่ะ เป็นห่วงค่ะ เวลาที่สามารถรับได้อะถ้ายังไม่บอกเดี๋ยวบอกอีกรอบก็คือ 22:06 น.ใครดูจบแล้วไปพิมพ์รอที่ไลน์ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ใครมาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป